เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ต้นนั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ของปั๊มน้ำมันเขาทำงานกะดึกมาได้สามเดือนแล้ว และเริ่มชินกับบรรยากาศเงียบสงัดของที่นี่ถนนหน้าปั๊มไม่มีรถผ่านนานเกือบครึ่งชั่วโมงมีเพียงเสียงจิ้งหรีดและลมที่พัดเอื่อยๆ ให้ได้ยินเป็นระยะ คืนนี้เหมือนคืนอื่นๆต้นนั่งดูโทรศัพท์ฆ่าเวลาจนกระทั่ง เวลาศูนย์นาฬิกาสิบนาที เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นรถเก่าคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดที่หัวจ่ายน้ำมันต้นเงยหน้าขึ้นมองมันเป็นรถเก๋งสีดำรุ่นเก่าที่ดูเหมือนผ่านการใช้งานมานานไฟหน้ารถรีมัวราวกับแทบจะดับคนขับเป็นชายวัยกลางคนผิวซีดคล้ำสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวที่ยับย่น ต้นวางโทรศัพท์แล้วเดินออกไปหา เอาเท่าไหร่ครับพี่ ชายคนนั้นหันมามองเขาช้าๆดวงตาคล้ายคนอดนอนมานานใต้ตาคล้ำลึกใบหน้าไร้อารมณ์ไม่มีคำพูดใดๆออกจากปากเขาเพียงแต่ยื่นมือออกจากหน้าต่างรถแล้วยื่นเงินให้ ต้นรับธนบัตรมาห้าร้อยบาทแล้ว หันไปกดน้ำมันให้ขณะเติมเขารู้สึกแปลกๆราวกับมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลอากาศรอบตัวเย็นกว่าปกติและเงาของชายคนนั้น ในกระจกข้างรถเหมือนไม่ได้ขยับตามร่างกายจริงๆของเขา เมื่อน้ำมันเต็มถังต้นหันกลับมาแต่ชายคนนั้น ไม่ได้รอรับเงินทอนเขาสตาร์ทรถแล้ว ขับออกไปทันทีไม่มีคำขอบคุณไม่มีปฏิกิริยาใดๆต้นยืนมองไฟท้ายรถสีแดงเลือนหายไปในความมืดก่อนจะเดินกลับเข้ามาในห้องพักพนักงาน เวลาสองนาฬิกาสามสิบนาที ต้นหยิบเงินทอนออกมาเพื่อเตรียมเก็บเข้าลิ้นชักแต่ทันทีที่เขาคลี่ธนบัตรห้าร้อยออกมา กระดาษในมือไม่ใช่ธนบัตรแต่มันคือกระดาษเก่าขาดรุ่งริ่งสีเหลืองซีดราวกับเป็นกระดาษที่เปื่อยจากการโดนน้ำมานาน ต้นเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงเขารีบย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิด ภาพจากกล้องชัดเจนต้นกำลังยืนอยู่ที่หัวจ่ายน้ำมันแต่มันไม่มีรถไม่มีใครเลย เขาเห็นตัวเองยื่นมือไปรับอะไรบางอย่าง จากอากาศแล้วกดน้ำมันให้กับสิ่งที่มองไม่เห็น ต้นตัวเย็นเฉียบมือสั่นเทา ชายคนนั้นคือใครแล้วรถคันนั้นล่ะ หรือว่ามันไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรก เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที ต้นยังคงทำงานกะดึกที่ปั๊มน้ำมันหลังจากเหตุการณ์ประหลาดเมื่อคืนเขาพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่ความเข้าใจผิด หรือบางทีเขาคงแค่เหนื่อยเกินไป คืนนี้เงียบสงัดเหมือนเดิม รถยนต์ผ่านมาเพียงไม่กี่คันต้นนั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์พยายามไม่คิดถึงเรื่องเมื่อคืน แต่สายตากลับไปสะดุดกับประตูห้องน้ำหลังปั๊ม ห้องน้ำมีสองโซนโซนที่ใช้งานได้ปกติและอีกโซนที่ถูกปิดตายมีป้ายชำรุดแขวนไว้และมีแม่กุญแจเก่าๆล็อกไว้มานาน ต้นไม่เคยสนใจมันนักแต่คืนนี้ เขารู้สึกแปลกๆเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองมาจากทางนั้น เวลาศูนย์นาฬิกาห้านาที เสียงก๊อกก๊อกก๊อกดังขึ้นจากห้องน้ำปิดตาย ต้นสะดุ้งเฮือกหันขวับไปมอง เสียงเหมือนมีใครเคาะจากข้างใน เขาขมวดคิ้วมั่นใจว่าไม่มีใครเข้าไปได้แน่ๆแม่กุญแจยังล็อกอยู่แล้วทำไมถึงมีเสียงเคาะ มีใครอยู่ในนั้นเหรอครับต้นตะโกนถามเสียงสะท้อนในความเงียบ ก๊อกก๊อกเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เหมือนแรงขึ้น ต้นขนลุกซู่เขาคว้าไฟฉายเดินเข้าไปดูใกล้ๆยิ่ง เข้าไปใกล้กลิ่นอับชื้นก็ยิ่งรุนแรงมีกลิ่นเหม็นคล้ายอะไรเน่าเสียโชยมาตามลม เขายกไฟฉายส่องลอดช่องใต้ประตูแต่กลับไม่เห็นอะไรเลย แกรก ต้นเบิกตากว้างแม่กุญแจที่ล็อกอยู่มันขยับเอง โครม ทันใดนั้นประตูห้องน้ำก็สั่นแรงเหมือนมีใครอยู่ข้างในกำลังทุบมันต้นถอยหลังแทบไม่ทันใจเต้นแรงเหงื่อแตกพลั่ก ช่วยด้วยออกไปไม่ได้ เสียงแผ่วเบาดังลอดออกมาจากข้างใน ต้นเริ่มหายใจไม่ทั่วท้องเสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิงที่เหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ เขาตัดสินใจดึงแม่กุญแจออกแม้มันจะขึ้นสนิมแต่ก็ยังเปิดได้ง่ายผิดปกติ ต้นค่อยๆดันประตูเข้าไป แต่ข้างในกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลยมีเพียงห้องน้ำเก่าๆผนังเต็มไปด้วยรอยด่างน้ำ และคราบดำพื้นแห้งสนิทไม่มีร่องรอยของคนใช้มานานหลายปี แต่สิ่งที่ทำให้ต้นรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวคือกระจกบานใหญ่ที่ติดอยู่บนอ่างล้างมือ มันมีรอยมือเปื้อนน้ำอยู่เต็มกระจกเหมือนมีคนพยายามทาบมือไปทั่วราวกับขอความช่วยเหลือ ต้นค่อยๆถอยหลังออกมาก่อนจะปิดประตูแล้วรีบล็อกไว้เหมือนเดิม เขาเดินกลับมาที่เคาน์เตอร์นั่งนิ่งพยายามตั้งสติหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดค้นข้อมูลเกี่ยวกับปั๊มนี้ จนกระทั่งเขาเจอบางอย่างที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจ เมื่อสิบปีก่อนเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกพบเป็นศพในห้องน้ำนั้น และคืนนั้นต้นก็ไม่ได้เข้าไปทำงานที่ปั๊มอีกเลย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากเหตุการณ์ที่ห้องน้ำปิดตายต้นตั้งใจจะลาออกแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจอยู่ต่อเพราะหาเงินที่ไหนได้ง่ายๆในช่วงนี้ปั๊มกระดึกเงินดีและหัวหน้างานก็ไม่ได้เข้มงวด แต่ลึกๆแล้วเขายังไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้น คืนนี้เงียบสงัดเช่นเคยต้นนั่งที่เคาน์เตอร์มองดูถนนว่างเปล่าผ่านกระจกหน้าร้าน แล้วเขาก็เห็นเด็กผู้หญิงยืนอยู่กลางปั๊ม เวลาศูนย์นาฬิกาห้านาที เด็กผู้หญิงอายุประมาณเจ็ดขวบสวมเสื้อยืดสีซีดกับกางเกงขาสั้นยืนอยู่กลางปั๊มคนเดียวใบหน้าขาวซีดผมยาวคลอเคลียใบหน้าต้นรู้สึกแปลกใจเพราะดึกขนาดนี้แล้วเด็กมาทำอะไรที่นี่ เขาลุกออกจากเคาน์เตอร์แล้วเดินเข้าไปหา น้องมาทำอะไรตรงนี้พ่อแม่ไปไหน เด็กเงยหน้ามองเขาช้าๆดวงตาดำสนิทก่อนตอบเสียงเบาๆหนูหาพ่อกับแม่ไม่เจอ ต้นขนลุกขึ้นมาทันที มันเป็นความรู้สึกประหลาดที่ไม่อาจอธิบายได้เขาพยายามตั้งสติก่อนถามต่อ แล้วหนูมาจากไหน เด็กเงียบไปพักหนึ่งแล้วชี้ไปทางถนนสายหลักที่มืดสนิทไม่มีรถสักคัน ต้นมองตามแล้วขมวดคิ้วพ่อแม่หนูขับรถมาส่งที่นี่เหรอ เด็กไม่ตอบแต่สีหน้าเหมือนกำลังหวาดกลัวบางอย่าง เอางี้นะเดี๋ยวพี่โทรแจ้งตำรวจให้ช่วยตามหาพ่อแม่หนูดีไหม ทันทีที่ต้นพูดจบ ไฟถนนกระพริบทีๆแล้วดับพรึบลงในพริบตา ความเงียบปกคลุมไปทั่วปั๊มราวกับเวลาหยุดเดิน ต้นตัวแข็งทื่อใจเต้นแรงเขารีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะเปิดไฟฉายแต่ทันใดนั้น พี่คะอย่าทิ้งหนูนะ เสียงเด็กกระซิบอยู่ข้างๆหูเขา ต้นสะดุ้งเฮือกรีบหันไปมอง เด็กหายไปแล้ว เขาหมุนตัวไปรอบๆส่องไฟฉายหาทั่วปั๊มไม่มีใครอยู่เลย หัวใจเขาเต้นรัวเหงื่อซึมเต็มฝ่ามือก่อนจะตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในร้านสะดวกซื้อของปั๊ม เขารีบเปิดกล้องวงจรปิดย้อนดู และสิ่งที่เห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ในจอภาพไม่มีเด็กคนนั้นเลยมีเพียงเขาที่ยืนคุยกับความว่างเปล่ากลางปั๊ม ต้นวางโทรศัพท์ลงมือสั่นเขารู้ตัวแล้วว่าเรื่องพวกนี้คงไม่ได้เป็นแค่เรื่องบังเอิญ เขาคิดหนักว่าจะลาออกหรืออยู่เผชิญกับสิ่งที่ยังซ่อนเร้นอยู่ในปั๊มนี้ต่อไป เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ต้นเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองยังควรทำงานที่นี่ต่อไปหรือไม่ตั้งแต่เหตุการณ์ลูกค้าเที่ยงคืน ห้องน้ำปิดตายและเด็กหลงกลางปั๊มเขาก็ไม่เคยมีคืนไหนที่รู้สึกปกติอีกเลย คืนนี้เขานั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์พยายามไม่คิดอะไรแต่ก็อดเหลือบมองกล้องวงจรปิดเป็นระยะราวกับกลัวว่าจะมีอะไรโผล่มาอีก ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงัดมีเพียงเสียงแอร์ในร้านที่ทำงานเบาๆและเสียงแมลงกลางคืนข้างนอก แกรก เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างขยับอยู่หลังร้าน ต้นสะดุ้งหันไปมองเขามั่นใจว่าไม่มีใครอยู่ข้างหลังเพราะด้านหลังเป็นแค่ห้องเก็บของและกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนภาพภายในร้าน แต่พอหันไปเขากลับเห็นบางอย่างที่ทำให้ใจหล่นวูบ ในกระจกเขาเห็นเงาคนยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ข้างหลังเขา เงานั้นเป็นเงาของผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวซีดยืนอยู่ด้านหลังเขาชิดติดกับเคาน์เตอร์ ต้นกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคืองมือเย็นเฉียบพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเงาสะท้อนของอะไรสักอย่างแต่ไม่มีอะไรในร้านที่ดูคล้ายแบบนั้นเลย เขาตัดสินใจหันขวับไปมองข้างหลังทันที แต่กลับไม่เจออะไรเลย พอหันกลับมามองกระจกเงานั้นยังอยู่ที่เดิมแต่คราวนี้มันขยับใกล้เข้ามา ต้นตัวแข็งทื่อก่อนตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดโหมดกล้องแล้วส่องไปที่กระจก ในจอมือถือไม่มีเงานั้น แต่ในกระจกมันยังอยู่ ต้น เสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลังเขา ต้นรีบกระโดดถอยห่างจากเคาน์เตอร์ทันทีเหงื่อเย็นผุดขึ้นทั่วร่าง เขาหายใจแรงมือไม้สั่นก่อนจะตัดสินใจปิดไฟทั้งร้าน ภายในร้านมืดสนิทแต่แสงไฟจากปั๊มข้างนอกยังพอมองเห็นอะไรลางๆ ต้นรวบรวมความกล้าก้าวเข้ามาใกล้กระจกอีกครั้ง พอเพ่งมองดีๆ เงานั้นหายไปแล้ว ต้นถอนหายใจหนักๆพยายามตั้งสติก่อนจะเอื้อมมือไปเปิดไฟ เฮือก ทันทีที่ไฟเปิดติดภาพในกระจกเผยให้เห็น ผู้หญิงผมยาวกำลังยืนอยู่ข้างหลังเขา ต้นสะดุ้งสุดตัวรีบถอยหลังล้มลงกับพื้นก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง เวลาเจ็ดนาฬิกา เสียงเรียกชื่อเขาดังขึ้นพร้อมกับการเขย่าตัวเบาๆ ต้นต้นตื่นได้แล้ว มึงโอเคปะ ต้นลืมตาขึ้นพบว่าเขานอนอยู่บนพื้นหลังเคาน์เตอร์พี่เวรเช้าเป็นคนปลุกเขาขึ้นมา เมื่อคืนมึงนอนตรงนี้เลยเหรอ ต้นขมวดคิ้วพยายามนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืน เขาจำได้ว่าเขาเห็นเงาในกระจกแล้วทุกอย่างก็ดับวูบ แต่มันเป็นเรื่องจริงหรือแค่ความฝันกันแน่ แต่สิ่งที่ทำให้เขามั่นใจว่ามันไม่ใช่ฝัน คือรอยมือเปื้อนสีดำที่ปรากฏอยู่บนกระจกบานนั้น เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่ต้นจะทำงานที่ปั๊มแห่งนี้ เขาตัดสินใจยื่นใบลาออกแล้ว เพราะทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ไหว ตั้งแต่วันแรกที่เจอลูกค้าเที่ยงคืน ตามมาด้วย ห้องน้ำปิดตาย เด็กหลงกลางปั๊ม และล่าสุด เงาในกระจก เขารู้ดีว่าปั๊มนี้มีบางอย่างผิดปกติและเขาไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไป ต้นนั่งหลังเคาน์เตอร์มองนาฬิการอเวลาให้ถึงเช้าวันนี้เขาไม่เดินตรวจ ไม่เปิดกล้องวงจรปิด ไม่มองไปทางห้องน้ำหลังปั๊มไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เขาแค่อยากให้คืนนี้ผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้ว กริ๊งงงง เสียงกระดิ่งที่หน้าประตูร้านดังขึ้นต้นสะดุ้งเฮือกหันไปมอง มีผู้หญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามาในร้าน เธอผอมบางผิวซีดดวงตาดำสนิทสวมเสื้อยืดสีซีดและกางเกงขาสั้นเก่าๆ มันคือเด็กหลงกลางปั๊ม ต้นรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่คน เด็กคนนั้นเดินเข้ามาหาเขาใบหน้าปราศจากอารมณ์ก่อนพูดเสียงแผ่วเบา พี่คะช่วยหนูด้วย ต้นใจเต้นแรงพยายามไม่ตอบสนองแต่ร่างกายแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก ช่วยหนูหาแม่ด้วย เด็กค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ต้นรีบเบือนหน้าหนีกดโทรศัพท์มือถือไว้แน่น หวังให้เวลาผ่านไปเร็วๆ แต่ทันใดนั้น ไฟในร้านก็ดับพรึบ ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมีเพียงแสงไฟจากปั๊มด้านนอกที่ส่องลอดเข้ามา ต้นรีบเปิดไฟฉายในมือถือหันไปรอบๆแต่เด็กคนนั้นหายไปแล้ว หัวใจเขาเต้นแรงกลั้นหายใจฟังเสียงรอบตัว เงียบ เงียบจนน่ากลัว ต้นสูดหายใจลึกๆตั้งสติก่อนจะพึมพำกับตัวเอง มึงจะกลัวทำไมอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้ว แต่แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหู พี่อย่าทิ้งหนู ต้นสะดุ้งรีบหันขวับไปด้านหลัง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น พอหันกลับมาข้างหน้า เด็กผู้หญิงคนนั้นมายืนอยู่ตรงหน้าเขา ต้นร้องลั่นกระโดดถอยหลังอย่างแรงจนล้มลง เด็กจ้องมองเขาก่อนจะเริ่มเปลี่ยนไป ผิวหนังเธอเริ่มเปื่อยยุ่ยดวงตากลมโบปากฉีกกว้างจนถึงใบหูก่อนที่เธอจะเอื้อมมือมาหาเขา ต้นพยายามคลานหนีแต่ทันใดนั้น ตุบ เสียงอะไรบางอย่างกระแทกเข้ากับกระจกหน้าร้าน ต้นหันไปมอง สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาหายใจไม่ออก ร่างของผู้หญิงอีกคน ยืนอยู่ข้างนอกเธอกำลังทุบกระจกอย่างแรงใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด และเธอมีใบหน้าคล้ายเด็กคนนั้น ราวกับเป็นคนเดียวกันแต่โตขึ้น เธออ้าปากตะโกนอะไรบางอย่างแต่ต้นไม่ได้ยินเสียงใดๆมีเพียงเงาของเธอที่สะท้อนในกระจก กระจกที่เขาเคยเห็นเงาประหลาดเมื่อคืนก่อน ต้นตกใจจนแทบขาดสติรีบลุกขึ้นแล้วพุ่งไปที่ประตูหวังจะวิ่งออกไปข้างนอก แต่พอเขาเปิดประตูออก ทุกอย่างกลับเงียบสนิท ไม่มีเด็กไม่มีผู้หญิงไม่มีอะไรเลย มีเพียงความว่างเปล่าและเสียงลมกลางคืนพัดผ่านเบาๆเวลาเจ็ดนาฬิกา เช้าวันต่อมาต้นยื่นใบลาออกทันทีเขาไม่สนว่าใครจะพูดยังไงไม่สนว่าเงินเดือนจะดีแค่ไหน เขาแค่ไม่อยากกลับไปเจออะไรแบบนั้นอีก แต่ก่อนจะออกจากปั๊มไปต้นแอบถามพี่พนักงานที่อยู่มานานเกี่ยวกับเรื่องของเด็กผู้หญิงคนนั้น และสิ่งที่ได้ยินทำให้เขาขนลุก อ๋อน้องคงเจอน้องแพรวเด็กที่เคยถูกรถชนตายที่หน้าปั๊มนี่เมื่อสิบปีก่อน ต้นหน้าซีดเงียบไปก่อนจะถามต่อ แล้ว แม่ของน้องล่ะครับ พนักงานทำหน้าเศร้าๆก่อนตอบ แม่เขาตายหลังจากนั้นไม่นานขับรถชนเสาตรงหน้าปั๊มนี่แหละ ตอนนั้นมีข่าวว่าเธอพยายามหาลูกจนเสียสติ ต้นหันไปมองกระจกหน้าร้าน ตรงจุดที่เขาเห็นผู้หญิงทุบกระจกเมื่อคืน เขาตัวเย็นเฉียบรีบเดินออกจากปั๊มทันที โดยไม่หันกลับไปมองมันอีกเลย